สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แถวแพงสมองสุบอนสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบ ชาแนล ตอนนี้สโบกับมาวัดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมา ถ่ายอ่า การติดเพดานเนาะ เฮ็ดศาลาของธรรมเฮามาอัปเดตให้เจ้าภาพเจ้าสถาเพิ่นเบิ่งพี่น้อง ว่า เฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พระอาจารย์โทนเพิ่นก็บอกสโบสั่งสโบไว้ว่า คันเขามาปูเพดานแหละให้ มาติดเพดาน <laughs> สโบก็บอกผิดแลให้สโบมาถ่ายในเด้อ เออเขาเจ้าก็มาเฮ็ด ได้หลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง แต่สโบบ่ได้มาถ่ายพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สโบสิมา ถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเป็นอะไรไป ไปรับเบิ่งรับชมกันเลยทุกคน อัปเดตให้เบิ่งให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นเบิ่งเลยเนาะ เป็นอะไรงามบ่ฝีมือสร้าง ใกล้แล้วหรือยัง อ๋อ สบายดีสบายดี สร้าง
ไปดี ลอยมาตอนไหน
<laughs> บาดอันบาดแล้วฮู้นอตกับอันนี้นะยาล่ะว่าบ่ อ๋อ ต่างกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย สโบสิซูมเบิ่งไกลๆพี่น้อง ก็เขาเจ้าก็ตีงามเลยเนาะพี่น้อง เจ้าก็ตีงามอยู่สโบ อืม แต่ว่าถามเขาเจ้าว่าต่อไปเขาเจ้าก็สิอัน ยาหรือว่า ปิดหัวน็อต
แล้วมันฮุกเครื่องนี้มาอยู่
บ่ให้มันเห็น อันรอยต่อกับน็อตเนาะ อันนั้นสโบสิมาถ่ายอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องตอนเพิ่นแล้ว อันนี้ยังบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วมากินเที่ยงมาเลย มาแล้วมากินเที่ยง ลงมาเลยว่า ลงอีกบ่
ครูบาบ่อยู่บ่ ครูบาบ่อยู่บ่
เพิ่นขึ้นทางบ้าน
เออ อืม
และมื้อนี้ เอาซ้ำนี่
โอ้ มื้อนี้สิบ่ได้ปูบ่มื้อนี้น่ะ
เอาฮอดแถวนี่จบ ฮะ
มื้อแนวใด
แล้วนี่ขึ้นนี่ก็แล้วแล้วก็ยิง
โอ้
ยิงมันแล้วท่านนี่ ตัวต่ำนี่
กำลังจับน็อตสีลายบ่
นั่นยึดน็อต
ยึดน็อต
ตกใจ
ตัดแม่น้ำ มีระเบิดเรียบร้อยแล้ว
พอคอยไปหนาแล้ว
<laughs> ปูแล้วที่ทางในน่ะเนาะคือมีห้อยอ่ะนะห้องห้องครูบาน่ะเนาะปูแล้วบ่
แม่แม่
เห็นแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเออห้องเห็นแล้ว
เอาเฮ็ดมาแล้ว
โอ้ ก็คือยังแต่ภายนอกเนาะ
สร้างบ้านเอาไว้เฮ็ด
ยึดน็อตพี่น้อง
มั่นใจที่ ใหม่นี่
เดี๋ยวแล้วคุณเจ้าว่ามั่นใจเนาะก็ขึ้นตามเจ้าบอกแล้ว
ยาดอก
เจ้าก็รับผิดชอบไปแล้วเนาะ
ยึดน็อตแล้วนี่คือว่าติดเพดานเลย แล้วไปจากนอกมือนี่ทางนี้เนาะ
แล้ว
โอ้
แล้ววันนี้
ใกล้สิได้สลองแล้วซะเนาะล่างเนาะ
ต่อกล้องแล้วใครเราก็ตัดต่ออยู่
แล้วแล้วก็ล่างแล้วว่าหัวหน้าสร้าง
ล่างคือมืออยู่ว่าเนี่ยก็ล่าง
<laughs> แม่นบ่ อาบ่ได้เมื่อเลยติล่างซะก่อนบ่
เอาขึ้นมานั่น
ไหนก็ยังบ่เฮิงดอกซะเนาะ นี่ ก็ปูลงมาทางนี้อีก ปูทางข้างอีกได้พี่น้องแนวตั้งลงมาทางนี้
เรียกว่าดูโน่
เนี่ยเอาขึ้นว่า
เฮิงบ่กล้าวะแล้วนี่
ประมาณสามวัน
สามวันโอ้
นี่บ่
เพื่อสีเพื่อจะเรียบร้อยสามวัน
บ่
ทาสีบ่
เอาขึ้นบ่
ทาสีเรียบร้อย
ตา
สาบรอยต่อ
นั่น
อืม
เป็นแผ่นเดียวเว้ย
โดย งามเนาะขนาดว่า บ่ทันได้แล้วคัก
ได้เนาะ
ขนาดว่าบ่ทันได้เฮ็ดแล้วคักกะเบิ่งก็โอเคงามได้คือว่า
มานำกันไม่ได้บางนั่นกี่ลายเหรอ
โอ้ <laughs> กายนั่งรอเบิดบ่
ว่ากี่ลายผู้เดียว
รอเบิด
เอาขึ้นบ่
อีกสามวันเพิ่นว่าจังสิสำเร็จเนาะ
เดี๋ยวเราจะพูดว่าไปผม
มีแค่ของกล้องไหม
บอกนี่บอก แล้วยิ่งหน่อยเลย
หาสิกินน้ำเขาเนาะก็แห้งแก่เขา
ยิ้วหน่อยไปไปไป
ตัวกีฬามันขายมันออกเลย
เขากล้องไปต่างประเทศผู้ใดเนาะ
บ่
ขายออกนะ
ว่าอยากขายออกอยู่ได้ตอนนี้น่ะ
แม่ชวนเขาใจรู้เลยต้องแหงกัน
ห้องอันนี้คุงหน้าห้องครูบา
เอามาเดียวเราเลย ของมึง นี่พวกเราแรกว่ารู้มีปัญหาว่า เราไปนะ เรามาทางนี้ เรื่องงานมียังไง
งามงามพี่น้อง เออเครื่องซูมนอด แล้วเราข้างหนึ่ง ยิงด้านข้างตัวนี้ตั้งขึ้นบัด หลังจากแล้วสองข้าง ข้างนี้ ยิงรอบเทิงบัด ถือว่าแล้ว นั่นก็
เป็นงานลุมตัวนี้
อืม เพราะมันคนละอันนะเนาะคนละผัก ผู้คุม พอสามีพี่น้อง
ที่บุกต้องมันนั่นที่มันหนาว
มันหนาวแต่ตอนเช้าบ่
บ่แล้วก็สวยนี่แหละก็ประมาณก็ ก็ที่บ่แตกต่างกันไปได้ดอกประมาณสิบเก้านาทีนี่ประมาณ
มาสองมือผ้าหามือไปนี้ว่ะ ได้นี้เลย
โอ้ยเป็นบอก ได้ได้ข้ามคนเดียวก็ได้หรอไหมอะไร ตรวจตรวจตรวจไป เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะไปพ่อ
ยิงจับน็อตจับน็อตเบิดแล้วเพิ่นก็จังสิ
เอา
ยิงเพดานใส่บาน ยังสิบ่พอบ่นี่แผ่นนี่นะ
บ่ทันได้ฮู้ว่าพ่อหรือบ่พ่อแต่ว่าหาที่มาที่
อ๋อห้าสิบห้าสิบ ว่าสิพอหรือบ่พอ
พอนี่อีกจักมือสองมือก็ฮู้แล้ว
โดย ต้องยิงไปซะก่อนจะครึ่งเนาะ
พอมันก็สิบ่เปลืองมันก็เปลืองเปลืองแต่พวกโตโตหน้าตั้ง
โอ้ เรื่องตัวพวกหน้าตั้งพะนะพี่น้อง ตั้งนี่สามสิบแผ่นเพิ่นว่าพี่น้องสิบ
หกสิบ ร้อยเก้า
นี่นี่บ่เราออกไปเป็นที่ตัวนี้บ่ตัวนั้นบ่บ่
บัดนี้ซื้อมาจากแผ่น
จังว่าเด้อตัวนี้เฮาบ่ได้
บ่ลุง
นับเบิ่งถามในบ้าน
ซื้อมาน่ะจากแผ่น
เฮา มาเฮาก็เฮ็ดอย่างเดียวบ่ทันได้ไล่แผ่นเลยนะ
ใช้อาวุธได้ค่ะ ให้หัวควายเขาเอาป่าอยู่ว่ะ แล้วนี่ โอ้ยว่ะหนาวเลยเอาแล้วมาแก้หนาวทำไมมัน
ยังเหลือเจ็ดสิบสามแผ่นพี่น้อง
เจ็ดสิบสามคู่
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามแผ่นเจ็ดสิบสามคู่
เจ็ดสิบสามคู่บ่
เจ็ดสิบสามคู่ เจ็ดสิบสามแผ่นติเจ็ดสิบสามแผ่น
คู่ได้คู่เป็นคู่
กัน
ก็บ่ได้นับเป็นคู่
อันนี้
เจ็ดบ่พอเนาะ
มันตั้งตั้งแค่ละแผ่น เป็นปลาย พ่อจะขาดประมาณห้าสามสิบ
ขาดอยู่ประมาณสามสามสิบบ่ เพิ่นว่าบ่พอสิขาดอยู่ประมาณสามสามสิบแผ่น
แค่นั้นก็ว่าสามสิบเนาะ ไปแม่ไปงมหอยนะเอาหัวลงนี่นะ ที่เรามันบ่
ก็โอเคแล้วพี่น้องคลิปนี้สโบก็สิได้มา
สั้นหน่อย
อัปเดตให้เบิ่งเพียงเท่านี้เนาะ
แม่กระดานเดียว
เดี๋ยวไว้คลิปหน้าสโบสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ ตอนเพิ่น ใกล้สิแล้วเนาะพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิคอยอัปเดตไปทีละขั้นตอนเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสวัสดีจ้า